สวัสดีครับ ผมชัยเห็ดพิมานนะครับ วันนี้ก็นำคลิปเห็ดพิมาน Phellinus Igniarius ที่เกิดในวัดแห่งหนึ่งมาให้ชมกันนะครับ เป็นเส้นใยของเห็ดพิมาน เกิดบนต้นคอแลนนะครับ หรือว่าต้นลิ้นจี่ป่า หรือที่ภาษาอีสานเรียกว่าหมากแงวนะครับ อันนี้เป็นเส้นใยของปีที่แล้วนะครับ ไม่เจริญเป็นดอก ก็ช่วงปลายปีรู้สึกฝนจะเริ่มทิ้งช่วงไวนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เป็นเส้นใยที่หดตัวฝ่อตัวนะครับ เป็นสีดำ ที่เห็นเป็นสีเหลืองๆนะก็เป็นเส้นใยที่เจริญมาใหม่ของปีนี้นะครับ ได้รับความชื้น ก็เจริญฟูขึ้นมาเป็นสีเหลืองทองนะครับจุดด้านบนที่เห็นนี้นี่เป็นเส้นใยกลุ่มใหญ่เลยของปีที่แล้วที่คาดว่าจะเป็นดอกแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นนะครับ ก็เป็นเส้นใยฟูๆขึ้นมาเหมือนเดิมครับ หดตัวเป็นสีดำนะครับ ต้นนี้นี่เกิดรอบต้นเลยนี่ครับ ตามร่องก็เกิดเป็นเส้นใยฟูขึ้นมาแล้วก็หดตัว ที่เห็นเป็นสีเหลืองเนี่ยเป็นเส้นใยของปีนี้นะครับ ที่เป็นแถบสีดำยาวเหมือนยางไม้ จริงๆไม่ใช่ยางไม้นะครับ นี่คือเส้นใยของเห็ดพิมานนะครับ ที่หดตัวฝ่อตัว ก็คาดว่าจะลามทั้งต้นนะครับ ต้นนี้ เพราะต้นคอแลนเนี่ยจะมีโพรงอยู่ข้างในนะครับ เหมาะที่เห็ดพิมานจะเข้าไปเจริญเส้นใยในนั้น จุดด้านบนเนี่ยคาดว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นใยในต้นนี้นะครับ มันเป็นง่ามไม้ อ่า ที่ผมพยายามซูมอยู่ เป็นง่ามไม้นะครับ ตรงนี้เป็นน่าจะเป็นจุดที่เกิดเส้นใยเริ่มแรกเลย ก็จะลามลงมาจนถึงโคนต้นเลยนะครับ นี่ครับตามร่องก็จะเห็นว่ามีเส้นใยเป็นสีเหลืองออกมานะครับ เส้นใยนี้นี่อายุน่าจะสามปีแล้วนะครับ ตั้งแต่มีการเจริญบนต้นนี้ ลามจนถึงโคนต้นจนถึงรากเลยครับ นี่มีจุดสีเหลือง จริงๆแล้วก็เกิดหลายต้นนะครับ แต่ถ่ายมาให้ชมแค่ต้นเดียว ก็อันนี้ก็จะเป็นภาพชัดๆนะครับ เดี๋ยวกลุ่มนี้จะพยายามติดตามดูว่าจะสามารถเกิดเป็นดอกได้ไหมนะครับ ในต้นนี้ ถ้า ยังไงมีอะไรเปลี่ยนแปลงในทางที่ น่าจะดี จะเอามานำเสนออีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ